ในต้นบักต้นบักเดือตัวนี้แม่นบ่
อันนี้อยู่ต้น
เว้าสู่ฟังแหน่
อยู่ต้นบักเดือค่ะกับสิริพรกับแฟนเพิ่นค่ะ
ครับพาไปกราบไหว้ขอพร
ใช่ค่ะ
อยู่ต้นบักเดือกับสิริพรเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผมครับ ก็สมหวังกันไปครับผมครับ ส่วนลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ครับผมย่าจำได้บ่ประมาณเท่าใดลูกศิษย์ที่มาให้ ผ้าไหว้ผ้าหรือว่า
ส่วนมากย่าสิจำบ่ได้แล้วค่ะหลายค่ะ
จำหลายหลายเนาะหลาย
มันหลายค่ะจนจำบ่ได้แล้วค่ะอันนี้
แล้วแล้วแล้วภาพนี่เดี๋ยวเว้าสู่ฟังนี่คือมีดาราดังผู้ใดนี่
อ๋อ อันนี้ก็ คืออยู่บ้านสิริพรน่ะค่ะ เพิ่นมาในงานของงานของสิริพรน่ะค่ะ
ครับ
อาจารย์สลานะคะ
ครับ
มาในงานของวัดสิริพรน่ะค่ะ
ครับ
นี่ก็ อันนี้ก็เริ่มสร้างกันใหม่ๆค่ะกับสิริพร
ครับผม
แต่ว่าสร้างรูปนี้เกิดปาฏิหาริย์เด้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ย่าย่าเว้าแรงๆก็ได้เด้อเพราะว่ามันสิได้เข้าคลิปแรงๆแหน่ครับผมเพราะเราบ่มีไมค์แหม ครับผม โอ้นี่ถึงคุณไผ่พงศธรที่เกริ่นก่อนไลฟ์สดน่ะเนาะนี่เว้าสู่ฟังแหน่ถ่ายรูปคู่คุณไผ่คุณไผ่นี่
อ๋อ
มาเกี่ยวเนื่องหยังมาเกี่ยวพันหยังกับองค์ย่าครับผม
อันนี้ตอนนั้นตอนที่ย่าได้สร้างวัดให้สิริพร
ครับ
คุณสิริพรนี่เพิ่นก็เสนอ อ่าก็สิแม่นไผมั้งค่ะมาถามคุณสิริพรว่าก็อยากสร้างคือกัน
ครับ
เพิ่นก็สิถามกันล่ะว่าเพิ่นอยากสร้างพระนาปก สิสร้างจั่งใดดี อันนี้คุณสิริพรก็คงสิเสนอไปว่าให้ไปถามย่า
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วคุณสิริพรก็เลยให้เบอร์ย่ากับไผ่วงศธร
ครับ
ไผ่ก็เลยมาคุยกับย่า
ครับ
ผมอยากสร้างวัดบ่ผมอยากสร้างพระหน้าปก
ครับ
ผมสิสร้างอยู่ไสดีย่า เพิ่นก็เลยมาถาม
ครับ
ย่าก็เลยเสนอไปว่าบ้านเจ้าอยู่ไส
ครับ
ค่ะ ผมอยู่ยโสธร
ครับ
เออ แล้วผมอยากสร้างผมสิเฮ็ดจั่งใด ก็ต้องสร้างอยู่บ้านแหละ บ้านเจ้าของอยู่ไสก็ต้องสร้างตรงนั้นล่ะให้คนได้กราบได้ไหว้ลูก ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับเราสร้างสำเร็จบ่
ก็สร้างแล้วแล้วเดะค่ะ
เออครับผมสำเร็จเนาะครับผมครับอาอนุโมทนาสาธุ
สร้างแล้วล่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าก็ยินดีนำที่ว่าเพิ่นก็สำเร็จ
ครับ
นะก็คุยกันพอสมควรอยู่ค่ะ
ครับ
กับไผ แต่ตอนนั้นก็บ่รู้ดอกว่าเป็นไผมาจากไส
ครับ
แต่ก็มารู้ทีหลังนี่ว่าเป็นนามสกุลของแม่
เป็นพี่น้องกันจ้อย
<laughs> ก็บ่รู้ว่า
เป็นนามสกุลแม่กับพี่น้องกันตัว
<laughs> ก็สิแม่นตั่ว
แม่นบ่โดยปริยายครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเห็นข้อความเข้ามาอีกครับผมขอบคุณสำหรับข้อความเข้ามา
ก็บ่
พูดคุยทักทายกันเนาะครับผมคุณพิมพาขอบคุณค่ะแอดสาธุสาธุครับผมครับนั่นแหละหม่องทิวว่านั่นแหละแฟดหนึ่งเด้อ คุณน้องรักดีใจจ้าย่าครับผมคุณน้องรักดีใจหลาย ครับ ดีใจว่ามันให้แล้วบ่นั่นครับผมให้ไปรอบนึงแล้ว
แม่นค่ะ
โทรไลน์คุยกันกับยาคุณน้องรักให้อีหลีเว้าไปบ่ได้เลยได้ได้ปิดสายเลยเออเอาให้โอกาสให้ซะก่อนเนาะ
ค่ะ ไปบ่ได้ <laughs>
คุณแย้มครับผม อ้ายแหลมกะยังมา อิหยังนี่ ก็ยังมา เออไอ้แหลม
ไอ้แหลมศรีสะเกษบอกค่ะ
เออก็ยังมา
แต่
ยังมาก็ยังมา มาอยู่นี่มีคนขอความมาเนี่ยไอ้แหลมก็ยังมาว่าซั่น
มาแต่บ่เห็นยา
เออแม่น
อัน
ลุงตู่มากราบองค์ญายังครับ โอ้ลุงตู่ลุงตู่มากราบองค์ญายังครับเอ้าตู่ได้มาขอหยังบ่ล่ะ ลุงตู่แหมได้มาบ่มาหาญาบ่
คนชื่อตู่นี่มาอยู่แต่ว่าหังจักสิตู่ใดยาบ่รู้
โอ้มันหลายตู่เนาะ
ค่ะ
เออลุงตู่มาอยู่ครับผมลุงตู่โอ้ลุงตู่มาอยู่ครับผมแต่ว่ามาอยู่เนาะญามาอยู่ครับผมคุณแยมครับผมมาอยู่
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปอัลบั้มอีกนะ อีก ไล่อัลบั้มไปก่อน ครับผม นี่ดีครับมาขอแชมป์โลกก็ได้ มาขอสร้างหยังก็ได้เนาะครับผม อันนี้เมืองแล้วเนาะ ภาพนี่เนี่ยคืออลังการแท้เอาอยู่ศาลหลักเมืองมันดุงตะนี่ เออเห็น
อ่าภาพนี้ก็คือ ตอนที่แหลมเพิ่นมาน่ะค่ะเพิ่นเพิ่นมาขอแชมป์ละบาดนี้เพิ่นก็
อ๋อครับผม เออครับ
เลยได้ทำพิธี
ครับ
กับย่ากับ บุคคลทั่วไปล่ะค่ะ
ครับผม นี่ภาพพี่น้องมาเจาะอัลบั้มองค์ย่าศรีปทุมมา ครับ เจาะตำหนักเลยมื้อนี้ครับผมครับ ถึงเวลาแล้วต้องเปิดตัวครับต้องให้คนรู้บ้าง ครับ
อันนี้ยิ่ง
ติดอะไรครับผมเว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
อันนี้แปลกนะคะที่โทษนะคะ
ครับ
ถ้าใครถ้าใครเห็นคนนี้นะคะคือเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ดอนเมือง
อ่าครับ
นะคะจากจากคนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะตอนนี้มีรถสิบล้อเป็นสามสิบคันนะคะ
อ๋อครับ อ๋อครับผมครับ
ค่ะคนนี้เคยถูกรางวัลกับย่าขอลูกกับย่าก็ได้ค่ะคนนี้
ครับผม
ค่ะคนนี้คือ คือเขา เคยถูกรางวัลสามสิบสองใบ
โอ้สาธุ
ได้ได้ประมาณล้านกว่ารางวัลที่สองหรืออะไรนี่นะ
ครับผมสาธุ
ถูกโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ
ครับ
เนี่ยคนเนี้ย
ครับ
เก็บเอาไว้ยังไม่รู้เลยว่าถูกหวย
ครับผมครับ
อันนี้ย่าไปตั้งศาลให้เขาไงคะย่าไปทำ
เอ อสาธุครับผมครับ
ทำศาลให้เขา
โอ้ย่าสามารถตั้งศาลให้ด้วยเนาะให้พร้อมครับผมครับ
ค่ะ ก็
พิธีหลายพิธีครับผมผมจะเปิดตั้งแต่
ค่ะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ
ครับอาจจะภาพนี้คงจะสำคัญพอสมควรเว้าสู่ฟังเนาะภาพนั่งสมาธินี่เป็นจั่งใด
ค่ะ
พื้นคล้ายๆว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังในภาพ
อ่าภาพนี้นะคะก็เป็นปู่เป็นย่านั่นแหละค่ะก็เคยพูดไปแล้วนะคะว่า
ครับ
ภาพนี้เป็นเป็นภาพที่เพิ่นขึ้นให้ย่าเห็น
ครับ
นะ ก็เป็นที่เก่านั่นแหละอยู่ที่นั่นสามเดือนท่านก็ขึ้นมาทุกเดือน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำอ่ะ ขึ้นสิบห้าค่ำท่านจะขึ้นตลอด ย่าก็จะทำวิธีให้ท่าน
ครับ
นะที่หนองบัวลำพูที่เก่า
ครับ
นะคะที่นี่
ขึ้นให้เห็นเลยลอยให้เห็นเลย
ขึ้น ขึ้นขึ้นมาค่ะประมาณ เราจะจุดธูปกลางคืนวันที่สิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำแต่ตอนเช้ามาก็มาเห็นเลยค่ะเต็มหมดเลยค่ะ ที่ตรงนี้ให้คือให้หวยตลอดเลยตอนนั้นให้ ให้รู้สึกจะให้สี่แปดนะคะ
ครับ
ตอนนั้น คนก็ถูกกันเยอะ
อีกอัลบั้มหนึ่งครับผม พิธีใส่ครับนี่คือโต๊ะบวงสรวงใหญ่แท้
อันนี้วิธีไหว้ครูย่านานแล้วค่ะ <laughs> ค่ะไหว้ครูแต่ว่า
อ๋อไหว้ครู
วันที่ไหว้ครูวันนั้นล่ะค่ะคือ ย่าได้เจอกับคนคนหนึ่งนะคะ
ครับ
และ งานไหว้ครูย่าวันนั้นที่สุมเส้านะคะเกิดพญานาคขึ้นท้องฟ้าเต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะคะวันนั้น ท้องฟ้าเต็มด้วยพญานาคทั้งหมดเลยค่ะ
สาธุ
แล้ววันนั้นย่าก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งผู้มีบุญเหมือนกันค่ะที่ได้แนะนำย่า
ครับ
คือคนคนนี้ค่ะ
นั่นอยู่หันบ่ ครับผม
คือได้
เออเดี๋ยวผมเปิดมั้ง
ได้ได้รู้จักกับคนคนนี้ค่ะที่ให้รู้จักกับอาจารย์ไพโรจน์
เออมีมีบ่อัลบั้มครับผม
นี่ค่ะคนคนนี้อาจจะไม่เห็นลางๆนะ
เออครับผมเห็นลาง
คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์ค่ะที่เราได้สร้างโบสถ์กันก็คนคนนี้แหละค่ะแนะนำให้รู้จักอาจารย์ไพโรจน์ค่ะ
ๆเออครับผมสาธุ
คนนี้ก็เป็นคนที่มีบารมีพอสมควรค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีคนนี้ย่าก็ไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์ค่ะคนนี้ก็เป็นคนสำคัญ
ครับผม ครับ
นี่คือเป็นงานบวงสรวงของย่าค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็อีกเอ่อท้องฟ้านะคะจะเป็นแต่พญานาคลอยเต็มไปหมดเลยท้องฟ้าวันนั้นนะคะ
ครับ
เนี่ยที่มาที่ไปค่ะ
ครับผมครับ มีที่ไปที่มาครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มันเป็นเรื่องเล่าวที่น่าเปิดเผย และก็น่าจะรับทราบกันไว้สำหรับสาย พญานาคครับผม แล้วก็ลูกหลานของพ่อปู่แม่ย่าครับผมครับ มานี่ เว้าเรื่ององค์ย่า ถ้าเฮาพูดคุยกันจั่งซี้องค์ย่าได้ยินนำบ่คิดว่าได้ยินเนาะเพิ่นหูทิพย์ตาทิพย์เนาะ
อ่าเพิ่นรับรู้อยู่แล้วค่ะ
เออรับรู้
พอเพิ่นรับรู้ว่าลูกหลานเพิ่น
ครับ
ทุกคนนะคะ ถ้าลูกหลานคิดดีกับปู่กับย่าปู่กับย่ากับประทานให้ค่ะ
ครับผมครับ
พูดดีถ้าทำแล้วถ้าลูกทุกคนศรัทธาปู่กับย่า
ครับ
ขออะไรมักจะได้หมดค่ะ
ครับ
แต่บางคนลูกหลานบางที อ่าเชิญองค์ปู่องค์ย่าไปอยู่ในบ้าน
ครับ
พอเชิญไปแล้ว พอไม่ได้สมปรารถนาก็ท่านไปทิ้ง
อืมครับ
อันนี้นะคะสำคัญมาก
ครับ
การที่ไปทิ้งบางคนก็ไปทิ้งไว้ในป่า
ครับ
บางคนก็ไปทิ้งไว้โคนต้นไม้ บางคนนะคะ ถ้าเช่าไปย่าขอนะคะว่า ถ้าไม่ถูกใจหรือท่านไม่อยากอยู่ด้วย ก็เอาท่านลงน้ำนะคะ
อืมลงน้ำ
ก็ท่านจะได้ร่มเย็นนะเอาเอาลงน้ำไปเลยนะคะ
เอาลงน้ำแม่นบ่ ครับผม
อันนี้ก็คือย่าจะจะบอกเป็นอุทาหรณ์นิดนึง
ครับ
นะคะ ถ้าเอาไปบางคนเอาไปไปไปทิ้งไปทั่วค่ะ
ครับ
แต่จริงท่านก็เป็นกายทิพย์บางครั้งที่ท่านอยู่กับมนุษย์น่ะ
ครับ
ที่มนุษย์ได้กราบได้ไหว้น่ะ
มาใน
ท่านก็รับรู้อยู่
ครับ
แต่บางคนว่าอยู่ด้วยแล้วไม่ได้ก็อยากเอาไปทำสิ่งที่ไม่ดี
อีก ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะครับผมอยากจะทราบอยู่องค์ย่าเฮ็ดเกี่ยวกับตัวบุคคลลูกหลานนี่เฮ็ดพิธีหยังแหน่เว้าสู่ฟังแหน่
วิธีของย่าเหรอคะ
ครับผมประมาณว่าเอ้าเอ่อดูดวงให้หรือว่าดูเอ่อว่าลูกหลานผู้นี้อยากเปิดหยังประมาณนี้อยากครอบเศียรหรือว่าเปิดตาที่สามเอาแบบนี้เลยตรงๆครับ
อันนี้การที่ย่าครอบเศียรหรืออะไรให้ให้ลูกศิษย์ทุกคนนี้ก็คือวันไหว้ครูเท่านั้น
วันไหว้ครูเท่านั้น
นะคะ และคนที่จะเข้ามาว่าเป็นเศียรเป็นลูกปู่หลานปู่นี่ก็คือย่าก็ต้องดูก่อน คนคนนั้นต้องพร้อมว่าอยากครอบหรืออยากจะเป็นลูกของย่าอยากเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ครับ ครับ ครับผม
อันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่เขาด้วยค่ะ
ครับผมขึ้นอยู่ที่เขา
คือจะไม่บังคับจะไม่ยัดเยียดจะไม่อะไรเกี่ยวกับพวกนี้
ครับ ครับ ตัวองค์ประกอบต้องพร้อม
ใช่
ครับจิตกายต้องพร้อมเสียก่อนเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คนที่จะมาทำกับย่านี้ต้องบริสุทธิ์ แล้วก็ต้องบริสุทธิ์คล้ายว่าต้องต้องสันเกด้วยนะต้องมีน้ำสามอย่าง
ครับ
น้ำต้องมาอาบรวมกันสามอย่าง
ครับ
หนึ่ง น้ำแม่น้ำโขง
ครับ
สอง ต้องน้ำกับปูด้วย
ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ครับ
สาม ต้องเป็นวัดใดวัดหนึ่งต้องเอามาด้วย วัดที่ดังๆเกี่ยวกับวัดใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยต้องเอามาด้วย
ครับ
แล้วก็เวลามาทำพิธีก็มาอัดร้อยแปดเข้าไป สวดมนต์ร้อยแปดเข้าไป
ครับ
อัดเข้าไป เราถึงจะแบบ
ครับ
ย่าถึงจะครอบให้ ถึงจะเต็มที่
อ๋อครับ
ไม่ใช่อยู่ๆจะมาให้ย่าทำนู่นทำนี่ให้ไม่เอานะคะ
ครับ ต้อง ครับผมต้อง
ย่าจะไม่ ไม่ ไม่ไม่
ครับต้องเบิ่งเสียก่อนคนนั้นใช่ไม่ใช่
ไม่ ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำให้หมดไม่ได้นะคะ
ครับผม ครับ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นส่วน
ครับ
ส่วนตัวของย่า
ครับต้องเป็นสายปู่สายย่า
บุก ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมต้องเป็นลูกหลานเพิ่นจั่งสิเฮ็ดเบิ่งออกแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนมานี้ก็ต้องการอยากให้ย่าทำอะไรให้หนึ่งคนมาก็จะขอแบบไหนถึงจะขอได้
ครับ ครับ
นี่ก็สำคัญ คนขอไม่เป็น
เอายกตัวอย่างผมที่พามาหาย่าเนาะมามื้อแรกก็ก็ตามที่ทำคลิปไปครับผมแต่ว่าย่าสงสัยว่าบุญผลานี่ทางผมมาเข้ามานี่เป็นจั่งใดคือได้เข้ามานั่งส่องเบิ่งเว้าสู่ฟังแหน่นั่งส่องผมเฮ็ดจั่งเป็นจั่งใดครับผม
ก็ ก็มีบุญน่ะลูก ก็มีบุญพอสมควรแล้วล่ะ ที่ได้เข้ามาหาย่าเนาะก็สิมีบุญล่ะ
ครับสาธุ ครับ
ก็มีบุญของเจ้าของหั้นล่ะ จั่งได้มาเจอกัน
ครับ องค์เอ่อองค์ย่าว่านี่ผมเป็นหยังก่ออยู่ทางในเป็นองค์ใหญ่เติบอยู่ว่าซั่นเดะเนาะ
ก็ ก็บ่อยากออกสื่อเนาะค่ะให้มันเป็นส่วนตัวก็ค่อยคุยกันนอกนอกรอบค่ะมันบ่ดีค่ะเออแม่นค่ะ
ครับผม ครับส่วนตัวหลายเออจั่งนอกรอบเนาะนอกรอบครับผมแม่นๆ
เพราะว่าบางคนมันสิ
ครับต้องคุยกันนอกรอบ
มันสิทำให้แบบ จั่งใด มันสิงมงาย
ครับเดี๋ยวเขาสิว่าเรางมงายเขาสิอยากได้นำบ่ฮึโอ้บ่แม่นได้ง่ายเนาะครับผม
อ่ามันสิ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับเออบัดตานี้
อันนี้ผู้ใดอยากมาหาย่าก็ยินดีค่ะย่าสิให้ความแนะนำ
ครับ ครับผม
ถ้าคนเฮ็ดตามย่าก็สิประสบความสำเร็จหลายอย่าง
ครับ
ย่าบ่ได้หวังอิหยัง
แล้วย่าการที่อัญเชิญองค์ย่าอ่าย่าศรีปทุมมาองค์แท้เนาะลงลงมาองค์ย่านี่ย่าเฮ็ดแบบใดจุดธูปเอิ้นบ่หรือแบบใดเว้าเกริ่นๆสู่ฟังแหน่
อ่าย่าก็ต้อง ย่าก็ต้องเชิญเพิ่นค่ะย่าต้องจุดธูปแล้วก็ขึ้นขันให้เพิ่น
ครับผม
แล้วก็เครื่องสังเวยของย่าก็ต้องพร้อมค่ะ
ก็ต้องพร้อมอา
ผลไม้เก้าอย่าง น้ำเก้าสีเก้าขวด พวงมาลัยเก้าพวง
ครับ
แล้วก็มีขันเทพขันพรหม
ขันเทพขันพรหม
ขันเก้า ใช่
อ๋อครับผมองค์ย่ามาเลย
ทุกอย่างต้องพร้อม ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมอ่าคุณพิมพาครับผมศรีดาครับผมครับแอดคะฝากถามย่าแน่ค่ะว่าย่าจะลงมากรุงเทพตรงศาลแฟลตหนึ่งมื้อใดน้อค่ะอยากเห็นย่ากราบไหว้องค์ย่านำค่ะถ้ามีโอกาสค่ะสิได้ลงไปกรุงเทพมื้อใดบัดนี้สิไปหม้องแฟลตหนึ่งนั่น
อ่าย่าจะลงไปอยู่ภายในเดือนนี้แหละ
อ่าคุณพิมพ์
แต่ยังไม่รู้วันว่าจะไปวันไหน
ภายในเดือนนี้ ครับผม
นะ ย่ามีภาระอยู่ที่จะต้องลงไป
ครับครับผม
ค่ะ
ก็ได้ยินว่าคุยกันนอกรอบว่าจะลงไปอยู่จะนั่งเครื่องลงไปจักคราวว่าซั่นเนาะ
จ้ะ
ครับก็สิมีของสิมีแนวไปเอาอยู่
ค่ะ
ครับผมครับก็ดีครับผมดีคือกันครับมาตอนนี้คำถามผมก็หมดแล้วเนาะแล้วก็ เอฟ ซี เราลูกหลานถามมาแล้วผมก็ตอบไปทุกๆข้อความแล้วเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมแล้วผมจะจบคำถามไว้แล้วก็ย่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ครับผมครับ
ก็ย่าก็บ่มีหยังล่ะ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ได้เบิ่ง
ครับ ครับ
ของย่าตอนนี้เพราะว่าย่าเองก็เป็นคนขี้อาย
ครับแล้วก็ ครับแล้วก็
ก็เป็นคนบ่ค่อยเปิดตัวเท่าใด
อยากให้ เอฟ ซีทุกท่านนี่ติดตามองค์ย่าไว้เนาะเพราะว่ามีเรื่องเล่าแบบใดที่อยากจะนำเสนอหรือว่าคิดได้
ค่ะ ค่ะถ้ามี
หรือว่าแนวใหม่ๆอยากจะให้ เอฟ ซี เห็นนำนะครับติดตามไว้เนาะครับผม
ถ้าลูกๆอยากให้ย่ามาคำชะโนดถ้าอยากเจออยากให้ย่าพาเขาในวังมีหยังให้ย่า
ครับ
ซอยย่าก็ยินดีค่ะ
ครับผมเอาสถานที่ที่ยาอยู่ตรงข้ามประตูโขงบ้านสองชั้นนี่อยู่ทั้งชั้นสองครับ
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมอยู่บ้านอยู่บนชั้นสองเด้อ ครับผม ครับ แล้วก็อยู่เยื้องเยื้องกับประตูโขงครับผมครับบ่ตรงบ่ตรงปานใดกับประตูโขงเยื้องนิดนึงครับผมครับบ้านหลังสองชั้นมีหลังเดียวนี่แหละครับอยู่แถวนี้ครับผมนี่ สองชั้นหลังเดียวอยู่เยื้อง
ก็สิมีองค์ข้างล่างมากมายถ้าใครอยาก
ครับผม แล้วก็มื้อวานนี้ผมก็ได้ไปไลฟ์สดอยู่อีกบ้านชั้นหนึ่งชั้นเดียวอยู่พุ่นอีกเด้ครับผมครับที่ เอฟ ซี เห็นนั่นแหละครับผมครับ เดี๋ยวผมสิพา เอฟ ซี ไปเมืองชั้นล่างบ้าง
เชิญเลยค่ะ
นะนะนะครับผมอ่าผมล่ายาตรงนี้ได้ครับผมครับ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับเอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับถ้า เอฟ ซี เมือง โตะมูบูชาครับผมองค์ปู่องค์ยาครับผมครับ
อันนี้เป็นปู่องค์ปู่ศรีสุโธตอนบวชค่ะบอยจะเลยเคยเห็นบ่ค่ะองค์
ครับ เออองค์ปู่ศรีโธตอนออกบวชครับผมนี่ครับผมองค์นี้องค์ยืนนี่ครับผม ครับ ถ้าท่านใดสนใจจังใดก็ขอเบอร์โทรนะออกไลฟ์สดอันนี้พาความรถเบอร์โทรยังกับโอเบอร์โทรยาน่ะ
อ่าศูเอ่อศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่เก้าแปด
สี่สี่เก้าแปด
สองหกเก้า
สองหกเก้าครับผมสาธุครับผมชัดเจนเนาะเบอร์โทรก็ได้ครับผมเขียนไว้มาเทื่อใดพบใดพอหรือว่า
ค่ะ
พูดคุยโทรนัดกันหรือว่ามีอะไร อยากทราบเกี่ยวกับองค์ญาก็สามารถ พูดคุยกันได้ครับผมครับ ตามที่แอดเมืองก็คงจะ ของยาหลายเด้ครับผมถ้าสนใจก็เอาโทรคุยกับองค์ญาเราเด้อครับผมครับ มีแต่สิ่งสวยๆงามๆครับผมครับ แต่ละองค์ ทางแอดสิพา เอฟ ซี ทุกท่าน ลงไปชั้นล่างครับผมมีชั้นสอง
เอา เชิญนี่ไปนั่งบ่ค่ะ
ใช่ครับเอาเดี๋ยวผมสิขึ้นมาเอาครับผมกระเป๋าเดี๋ยวผมสิขึ้นมาเอา ครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ลงไปเมืองชั้นล่างนะ ผมจังสิมาเอากระเป๋าครับผม เพราะว่า มือบ่ทันได้ว่างมือถือกล่องอยู่ครับ พา เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมเจาะ ตำหนักองค์ญาครับผมครับ ของมากเพราะท่านเหมือนของหลายอยู่ครับผม ครับตำหนักใหญ่อยู่หุ่นแฟตหนึ่งดอนเมืองครับผม องค์ญาผมคิดว่าบารมีหลายอยู่เพราะว่าได้สร้างโบสถ์คำชะโนดอยู่ในขณะนี้กำลังก่อสร้างครับผมเกือบร้อยล้านครับผมครับแล้วก็ได้สร้าง วัดสิริพรครับผมแล้วก็ได้มารู้จักกับอาจารย์ไพโรจน์คนนี้ครับผม ไอ้ศิษย์สันใหม่ ครับผม สายมืออาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์ลื่นวิชาครับผม อนุญาตเอ่ยนามครับผม ณวัดสิริสุทโธคำชะโนด ครับผมเป็นโปสเตอร์ ที่ผ่านมาแล้วเนาะ เพิ่นนับพบกับลูกศิษย์ลูกหากันติครับผม กว้างขวางครับผม อย่างมาหาองค์ย่ากันเยี่ยงครับตู้โพงคำชะโนดครับผม ครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านครับผมอยากจะมาหาองค์ย่ากันเรียนเชิญครับผม ได้ยินว่าเปิดเนตรให้ฟรีถ้ามาหาองค์ย่าองค์ย่านี่องค์ย่าแท้ๆได้ครับผมดั้งเดิมครับผมเป็นลูกหลาน ครับ เอ่อปู่ติ่งเนาะปู่ติ่งครับผมพอจำผู้แรกเลยครับผมเป็นผู้สร้างคำชะโนดหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องเล่ามากมายครับผมผมก็จะคอยนำเสนอไปแต่ละเรื่อง แต่ละตอนไปครับผมโปรดกดติดตามครับผม มีหลายๆเรื่องจะนำเสนอครับผมผมก็จะ ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำเอาท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ไลฟ์สดหน้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ สวัสดีครับทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจครับผม ขอให้ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรงครับผม จิตใจเข้มแข็งครับผมครับทางแอดเองขอเป็นกำลังใจครับผม กำลังใจน้อยๆจากทางช่องเด้อพี่น้องเด้อครับผมสู้ๆครับผมร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆสุผู้สุคนสวัสดีครับ